วันนี้จะนำเสนอ แกงไก่หน่อไม้สด หน่อไม้สดหน่อไม้ไผ่ตรง จากสวนสดๆต้มแล้ว จับไปต้ม พริกแกง ทำเอง ไก่ใช้อกไก่ ไก่ หรือว่าเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อวัว ก่อนที่เราจะเอามาแกงอาหารไทยทุกชนิด เราต้องรวนก่อนฉีกใบมะกรูดใส่เกลือใส่นิดนึง น้ำตาลมะพร้าวหน่อยนึงรวนให้หอมแล้วค่อยเอาแกง แล้วก็ กะทิ น้ำกะทิ เนี่ยอาหารไทยแท้ๆเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เตรียมไว้ให้พร้อมทุกอย่างแล้ว ไก่รวนเสร็จแล้วพร้อมแกง ผัดพริกแกง ให้หอมๆ ผัดใส่กะทิหัวกะทิ